สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดร.ศิริวัฒน์ คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้ผมและทีมงานนะครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมายังจังหวัดระยองนะครับที่นี่คือสำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับซึ่งเป็นวัดที่เป็นสัปปายะมากท่านผู้ชมครับเพราะว่าตั้งอยู่บนยอดเขานะครับและได้สร้างรอยพุทธบาทจำลองนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาที่พระองค์ทรงประทับรอยพุทธบาทเอาไว้นอกจากนั้นนะครับบนยอดเขาของสำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรแห่งนี้นะครับก็ยังสร้าง ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าหรือเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนาอำนวยโชคลาภนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมนะครับได้รับเกียรติจากคุณทิติรัตน์ นะครับบุญช่วยนะครับซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการสำนักปฏิบัติธรรมของวัดวังไทรแห่งนี้นะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
ที่นี่นะคะสำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรนะคะตั้งอยู่ในตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะจะอยู่ในระหว่างเส้นทางนะคะเดินทางจากกรุงเทพไปจันทบุรีตราดนะคะจะเป็นเส้นทางหลักค่ะจะมองเห็นอยู่ด้านบนค่ะที่นี่นะคะทุกคนที่มาที่นี่ มานมัสการนะคะรอยพระพุทธบาทนะคะมีอายุ90 ปี ค่ะหลังจากนั้นก็จะ มาไหว้นะคะหลวงพ่อสำริดผลซึ่งประดิษฐานอยู่ในที่ รอยพุทธบาทเขาวังไทรนะคะเป็นพระประธานนะคะมี ปางนาคปกค่ะผู้คนจะนิยมมาขอพรนะคะกราบไหว้ขอให้สำเร็จในเรื่องการงานนะคะ ค่ะบางคนก็จะมาบนบานศาลกล่าวอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าสำเร็จแล้วจะนำผลไม้9อย่างพวงมาลัย9พวงอย่างเงี้ยค่ะ มาถวายท่านอย่างเงี้ยค่ะ ด้านในนะคะจะมี นอกจากหลวงพ่อสำริดผลแล้วนะคะก็ยังมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะคะแล้วก็ผนังก็จะประดับด้วย แก้วนะคะที่จะให้เห็นเด่นชัดนะคะในเทวดา ด้านในนะคะก็จะมีหลวงพ่อองค์ดำซึ่งจะเป็นพระคู่กับรอยพระพุทธบาทนะคะที่จะมีมาพร้อมกันค่ะให้คนได้มากราบไหว้ขอพรนะคะเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอพรเรื่องความเจ็บป่วยต่อไปนะคะก็จะเป็นหลวงปู่สวัสดิ์นะคะศรัทธาโสภโนเป็นหลวงปู่ที่พาชาวบ้านนะคะนำรอยพระพุทธบาท มาประดิษฐานแห่งนี้ หลวงปู่สวัสดิ์นะคะท่านเป็นผู้บุกเบิกสถานที่แห่งนี้นะคะแล้วก็ต่อมาก็ได้มีหลวงพ่อจายค่ะพระครูโสพลวิสารัตน์นะคะเป็นผู้ดูแล ดูแลในก่อนหน้านี้หลังจากได้มีการ ปรับปรุงนะคะสร้างมณฑปหลังใหม่แห่งนี้ขึ้นมาก็ได้มีพระครูใบดีกานพดลนาถากโรนะคะเป็นผู้ดูแลค่ะองค์ถัดมาก็จะเป็นหลวงพ่อสำริดผลองค์จำลองค่ะให้ประชาชนหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาได้มีโอกาสปิดทองค่ะ นี้รอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ ซึ่งจะอยู่ใน มณฑปเขาวังไทรนะคะที่มีพระประธานก็คือหลวงพ่อสำริดผล ผู้คนจะมากราบไหว้ขอพรจาก รอยพระพุทธบาทด้วยแล้วก็ท่านหลวงพ่อสำริดผลด้วยค่ะ และสถานที่สำคัญแห่งนี้นะคะก็ได้มี ผู้ใจบุญนะคะ ท่านเกียรติศักดิ์ตั้งเจริญสุทธิชัยนะคะมาเป็นประธานในการสร้าง มณฑปแห่งนี้ค่ะ รวมทั้งเป็นประธานในการสร้าง หลวงพ่อสำริดผลด้วยค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณที่เขาวังไทรนะคะจะมีความแตกต่างจากที่อื่นก็คือท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะคะจะแบ่งออกเป็น2ปางคือปางหน้าเทพและปางหน้ายักษ์ แต่ละปางจะมี บริวารรับใช้นะคะซึ่งถ้าเป็นหน้าเทพก็จะมีบริวารรับใช้ มีชื่อว่าเทพนรสิงห์นะคะส่วนท้าวเวสสุวรรณที่เป็นปางหน้ายักษ์นะคะก็จะมี บริวารรับใช้ชื่อว่าท้าวโพธิสัตว์ค่ะองค์ของท้าวเวสสุวรรณนะคะของที่นี่จะต่างจากที่อื่นจะไม่ได้ทาสีนะคะจะเป็นการ ใช้เครื่องเบญจรงค์ในการประดับเครื่องแต่งกายของท่านนะคะท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะคะท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของโชคลาภนะคะการทำมาหากินคือท่านที่มากราบไหว้ส่วนใหญ่ก็จะประสบผลสำเร็จแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ศาลเจ้าพ่อมหาลาภเขาวังไทรเนี่ยค่ะจะอยู่มาคู่กับรอยพระพุทธบาทเขาวังไทรเลยค่ะ เดิมทีจะเป็นศาลาไม้เก่าๆก็มีคนมาขอพรขอโชคขอลาภนะคะ ถูกหวยกันบ้างอะไรบ้างเขาก็มาสร้างนะคะ สร้างศาลให้ใหม่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ยังมีคนมาขอพรอย่างต่อเนื่องค่ะ ศาลเจ้าพ่อมหาลาภนะคะถ้าคนที่ชอบนะคะเสี่ยงดวงนะคะก็จะพากันมาในช่วงกลางเดือนและปลายเดือนนะคะเพื่อมาขอโชคลาภนะคะตรงนี้นะคะจะอยู่ไม่ไกลจากถนนสายบ้านบึงแกลงเข้ามานิดเดียวค่ะ จะขึ้นมาในตอนกลางวันหรือว่าตอนหัวค่ำอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นจุดชมวิวเมืองแกลงถ้าขึ้นมาที่นี่จะเห็นเมืองแกลงทั้งเมืองเลยค่ะมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ อันนี้นะคะเป็นศาลตายายนะคะจะมีตายายที่แกะสลักจากไม้นะคะมีอายุนานมากค่ะ ส่วนใหญ่นะคะคนก็จะมาขอพรให้ชีวิตราบรื่นนะคะการทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองค่ะ มาขอพรให้ชีวิตราบรื่นนะคะมีคู่ชีวิตที่ยืนยาวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครอบครัวมีความสุขค่ะ เหมือนตายายนะคะที่ครองคู่อยู่กันจนแก่เฒ่าค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวของเขาวังไทร นะคะก็จะมองเห็นถนนสายบ้านบึงแกลงนะคะที่เป็นเส้นทางสำหรับสัญจรไปมาสุดมองไกลออกไปนู่นจะเป็นทะเลนะคะแหลมแม่พิมพ์นะคะเป็นทะเลของเมืองแกลง ในช่วงตอนเช้านะคะก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเราจะเห็นเป็นทะเลหมอกนะคะในช่วงฤดูหนาว ค่ะ ส่วนตอนกลางคืนนะคะพบค่ำถ้าหากเราสัญจรผ่านไปมานะคะก็จะได้มองเห็นขึ้นมาด้านบนนี้ก็จะเห็นทั้งท่านท้าวเวสสุวรรณเห็นทั้งรอย มณฑปของรอยพระพุทธบาทเขาวังไทรแห่งนี้ด้วยค่ะในช่วงเย็น อีกจุดหนึ่งที่มองออกไปเราจะเห็นทะเลนะคะก็จะเห็นเรือไดหมึกซึ่งที่ชาวประมงเขาออกไปหากินในเวลากลางคืนค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะที่สัญจรผ่านไปมานะคะขึ้นมาที่รอยพระพุทธบาทนะคะสำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรแห่งนี้นะคะก็จะมีหลวงพ่อสัมฤทธิ์ผลรอยพระพุทธบาทเขาวังไทรมีหลวงพ่อองค์ดำหลวงปู่สวัสดิ์มีท้าวเวสสุวรรณ พ่อปู่มหาลาภนะคะตายายให้ทุกท่านได้ขึ้นมาขอพรนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงการทำงานเจริญรุ่งเรือง ขอโชคขอลาภค่ะ
ครับหลังจากเราได้รับชม รอยพุทธบาทนะครับสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับของสำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรแห่งนี้แล้วนะครับวันนี้จะได้กราบนมัสการพระยศภูมิจันทปัญโยเลขานุการเจ้าอาวาสวัดกระแสคูหาสวรรค์นะครับจะได้ให้หลักพุทธธรรมแง่คิดนะครับซึ่งท่านสาธุชนพุทธศาสนิกชนนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดเห็นผลในปัจจุบันได้อย่างแท้จริงนะครับขอกราบนมัสการครับ
ขอเจริญพรสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่ชมรายการนี้อาตมาภาพ ขอฝากธรรมะไว้สักนิดเพื่อเป็นเครื่องดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี ดังที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าสติมะโตสุเวสายโย คนมีสติเป็นผู้ประเสริฐทุกวัน สติคือความระลึกได้ หมายถึงความระลึกได้อยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไร กำลังพูดอะไร กำลังคิดอะไร หรือเราทำอะไรไปแล้วบ้าง พูดอะไรไปบ้าง คิดอะไรไปบ้าง เมื่อมีสติความระลึกได้อยู่เสมอว่าเรา รู้ทันความคิด การกระทำและคำพูด ทำให้เราสามารถฉุกคิดได้ว่าสิ่งที่เราทำ พูด คิดอยู่นั้น ดีหรือไม่ดี มีประโยชน์หรือไร้ประโยชน์ เมื่อเป็นเช่นนี้เราสามารถละเว้นการทำ พูด คิด ที่เป็นบาปไร้ประโยชน์ แล้วเรียกทำเฉพาะสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อตนเองและสังคม การกระทำของเราก็เป็นการกระทำประเสริฐ ความคิดก็จะเป็นประเสริฐ คำพูดก็จะเป็นคำพูดที่ประเสริฐ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะกลายเป็นผู้ประเสริฐขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ และสิ่งที่ประเสริฐทั้งหลายก็จะบังเกิดแก่เรา ขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมก็ได้หลักคิดนะครับหลักพุทธธรรมนะครับซึ่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีมากมายตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์แม้เราจะเลือกคัดบทใดบทหนึ่งมาปฏิบัติได้จริงนะครับก็อำนวยความสุขให้แก่เราและสังคมได้อย่างแท้จริงนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เดินทางมาที่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับขึ้นมาบนยอดภูเขาแห่งนี้นะครับสำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรนะครับมีรอยพุทธบาทจำลองมีท้าวเวสสุวรรณและอื่นๆอีกมากมายนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้มาสัญจรอย่างวัดสำนักปฏิบัติธรรมเขาวังไทรนะครับได้ครบนะฮะได้ความรู้ได้องค์ความรู้อย่างเต็มที่ส่วนครั้งหน้านั้นนะครับทางรายการเราจะไปสัญจรอย่างวัดใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ